นะครับ วันนี้เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ มาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ เดินผ่านมาเอ๊ะผ่านไปนะครับ แวะมา ลองแวะมาดูมาดูเฉาก๊วยกันดู วันนี้เฉาก๊วยชากังราวของเรา ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในวันนี้นะครับ เราอยากให้ท่านได้กินของอร่อยอร่อยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานั้น เป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับเฉาก๊วยชากังราวเป็นพืชสมุนไพรจีนซึ่งมีต้นคล้ายต้นสะระแหน่มีใบเหมือนใบสะระแหน่นะครับ แต่ยางเฉาก๊วยนั้นจะเป็นสีดำนะครับบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมสีมันดำหรือไอ้สีดำๆเป็นยางของเฉาก๊วยนะครับยางเขาจะเป็นสีดำของเราแม้แต่หยดเดียวไม่มีสารกันบูด ผงวุ้นไม่มีครับบางคนก็คิดว่าใส่สีหรือใส่ผงวุ้นนะครับ
วันหนึ่งได้ประมาณกี่ห่อคะพี่
ก็ลองแวะมาชิม
ประมาณพันสองพันห่อ
ว่ามันอร่อยจริงไหมอย่างที่
ฮะ
ไทยรัฐนะครับหรือว่าไปออกที่ทีวีนะครับ
หนึ่งถึงสองพันห่อ
ก็ลอง